แอมชาวพิกิตทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟ Pixelmon อี วี มีระบบใหม่ๆเข้ามาแล้วนะ อย่างเช่นการตีบอสสุดโหด ทำ quest สุดมัน หรือการประมูลและสุ่มกาชาต่างๆ และก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย สามารถเข้าเล่นได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมวู้ฮู้ ชึบชึบชึบเฮ้ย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 เอา เอาเอาผมยังไม่ปลูกให้มันครบแล้วทุกคน ผมจะรอมัน เฮ้ยเดี๋ยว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 ไง โอ้เกือบไปทุกคน โอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว โอ้ยเสียวเสียวทุกคนเสียว เฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ยโอ้กูโดนไม่ได้เลยชิบหายแล้วเอาไงดีทุกคนเอาไงดีเอาไงดี เขาจะไล่ผมออกงึงงักพี่บอม
ไอ้ไม้จะไล่มึงออกเหรอ
ใช่
มันพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
ไม่รู้อะเห็นเขาบอกจริงจังนะพี่ผมสร้างให้เขาแล้วมันมันจู่ๆก็โดนระเบิดอะไรไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเขาบอกอย่างกูจริงจังเขาบอกอย่างเงี้ย
กูไม่เคยเห็นซี อี โอ กูเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เออผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่โอ้โหโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยมันอาจจะเอามึงออกเฟรนคราฟก็ได้
โอ้อย่าพี่ช่วยผมคุยด้วยดีพี่ช่วยเข้ามาช่วยผมได้ไหมพี่
ก็บอกว่าผมไม่มีใคร แล้วผมก็จริงใจ จะบอกให้คุณได้รู้ว่าผมคนนี้ไม่เปลี่ยนไป You are love of my life
เฟนคราฟ Official
แค่เธอคนเดียว ก็บอกว่ากูเข้าไปไอ้เหี้ยกูเข้าไปได้ไหมเนี่ย
แป๊บเดี๋ยว โอ้โหมันบอมขอร้อง อย่าไอ้กูอัดคลิปก่อน
โอเค ได้ได้โอเค
กูกำลังเข้าไปพี่โคตรนานเลยอ่ะเอ้ยนี่มามาละ
นั่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูแป๊บนึงนะปิดไมค์แป๊บนึงแป๊บนึงถูพื้น
เอาเอา
เอาไม้มึงไปไหนนั้น
ทำเหี้ย ถูพื้นแป๊บเดียว
ถูพื้นเหรอ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
เออ
อ๋อได้เอาเอาเอาไงพี่บ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวมึงสร้างสร้างตรงนั้นก่อนสร้างตรงนั้นเลยสร้างแบบตรงนั้นอะไก่บอมอ่ะ
อม ไง ตรงอะ สร้างอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเข้าไปมึงก็ส่งมาดิเหี้ย
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
โอ้
ไอ้ฟิล์มส่งให้มาได้ปะ
อ๋อส่งให้ผมส่งให้เหรอ
เออเร็วเร็วแป๊บนึง
อ่ะส่งส่งส่งไปแล้วพี่
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้บอมบอมมึงอย่ามึงอย่าปั่นนะไอ้เหี้ย
โอเคพี่
เออกูไม่ปั่นไอ้เหี้ยกูไม่แกล้งใครหรอก
<laughs> เข้ามาดูลาดลาวเหรอ
อ่ะ
เย็น
กูก็
ขอร้องกูขอร้องเลย
กูจะเข้าไปช่วยไหมล่ะฮะ
<laughs>
โหเหี้ยอารมณ์ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคโอเค
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
จัดไปพี่
พื้นก่อน
<laughs> เฮ้ย พี่ไม้ให้ก็สร้างอะไรเนี่ยสร้างบ้านเลยเนี่ยโอ้ยตัวเองก็ไปถือพื้นอีกเนาะเออดูแบบใน Google ดีกว่าวะแบบไหนดีวะเนี่ยบ้านเรือนไทยวะเอ้ยผมอัดคลิปไปเป็นอันนี้ดีกว่าวะเขาเรียกว่าอะไรอะไว้ถ่ายลงอะไรเล่นๆอะไรเงี้ย vlog คลิป vlog คลิป vlog คลิป vlog ว่าทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องอะไรอะหนึ่งสองบวกสิบห้าเนี่ยนะครับเย้ช่องใหม่วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่ค่อยพูดอะไรมากเลยกันผมจะถ่ายเป็น timelapse นะทุกคนจัดไป นี่ทุกคนเราต้องทำการแบบว่าเป็นพื้นนะอันนี้เป็นพื้นบ้านเรือนไทยจะมีพื้นอย่างเงี้ยนะทุกคนชึบชึบอะไรเนี่ยสร้างไปก่อนเลยฟิล์มอ๋อจัดไปพี่ไม้ถูบ้านเสร็จแล้วพี่มาบอกผมแล้วกันโอ้โห
ได้ได้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาแป๊บแป๊บนึงรีดิสด้วยรีดิสด้วย
อ๋อจะเอาจัดไปพี่เอาได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ไอเกมเอา
จัดไปพี่ปุ๊บโอ้โหชึบพี่เขาออกดิไปแล้วตรงตรงเอิบเอิบเอิบแล้วพี่เขาอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนเขาปล่อยผมสร้างแล้วเขาไปอยู่ไหนอ่ะเออพี่ไม้อยู่ไหมเนี่ยไปไหนแล้วอ่ะสงสัยเขาถูพื้นเพลินทุกคนลื่นลื่นหัวฟาดพื้นแตกไปแล้วทุกคน พี่ไม้หัวฟาดพื้นน็อกเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ระเบิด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 โอ้ยอะเดี๋ยวนะทำไมมีระเบิดอะมีคนปองร้ายผมเหรอในเซิร์ฟผมก็มีแค่แบบมีแค่ผมอะที่ที่ที่อยู่ตอนนี้ทุกคนพี่ไม้ก็ไปถูพื้นอยู่ทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะชึบชึบชึบหืมพื้นเป็นรอยเลยทุกคนไม่ไหวเลยเออเดี๋ยวผมว่าผมต้องทำบ้านให้มันสูงๆหน่อยนะทุกคนนี่ต้องปูอย่างนี้เลยโอ้โหชึบชึบชึบอืมทุกคนบ้านเรืองไทยของเราชึบต้องมีหลังคาไหมอะหลังคาเฮ้ยเสียงระเบิดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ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 เออไม่ทันสวยไหมอะจังหวะเนี้ยโอ้โหแล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ยผมต้องไปสร้างที่อื่นไหมอะตรงนี้ผมว่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะก๊อปของไปแล้วกันเออพี่ไม้บอกว่ายิ่งริมสระยิ่งดีโอ้โหผมสร้างริมสระทำอะไรวะ <laughs> ทำบ้านที่พี่ไม้ไงพี่โอ้โหจู่ๆก็มีอะไรไม่รู้อะไงพี่ไม้ไงแล้วพี่ช่วยผมถมได้ไหมฮะตรงเนี้ย <laughs> ใช้ใช้ ซี โอ ทุกคนทำไปก่อนโอเคโอเคโอเคจัดไปจัดไป ถูพื้นอยู่จัดไปพี่ชายยูฮูเดี๋ยวนะต้องวางบล็อกงี้วะทุกคนชึบผมไปดูวิธีสร้างมามันสร้างแบบว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันใหม่นี่ผมโจ๊ะมากเลยนะมีบล็อกใหม่เต็มไปหมดละดูวิธีสร้างมาละอึ๊บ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 บ้านแล้วก็มีมีห้องเว้ยอันนี้จะเป็นแบบเป็นโครงบ้านนะทุกคนแล้วก็มีหน้าต่างโยโยโยเอ๊บนี่ไงแล้วก็มีหน้าต่างไว้ทุกคนอย่าเสียงอะไรวะทำไมมี เอ็น พี ซี ด้วยวะทุกคนเดี๋ยวนะผมต้องลงมือฆ่า เอ็น พี ซี แล้วแม่งมาจากไหนวะทุกคนอู้ชึบชึบโอ้โหเต็มเลยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไม เอ็น พี ซี มันเยอะแต่ว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านนะเดี๋ยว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 จะสร้างยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยระเบิดทิ้งแม่งเลยไหมเนี่ยผมไปสร้างหาที่ใหม่ด้วยเอาทุกคนโอ้ยกว่าจะได้คลิป vlog คลิป vlog นึงเนี่ยมันยากลำบากโอ้ยหาที่สร้างบ้านใหม่ด้วยเออแถวนี้มันก็ไม่มีหมู่บ้านนี่หว่ามันมาได้ไงวะไม่ไหวเลยเฮ้ยบ้านนี้เออนี่บ้านอย่างนี้เลยบ้านริมเขาเลยนะทุกคนผมได้เป็นบ้านอ้าวว่าไงพี่ไม้ไหนบ้านโอ้โหผมสร้างแล้วมันก็มี เอ็น พี ซี เกิดจากไหนไม่รู้อะเกมน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างมั้งพี่ผมกำลังสร้างให้ใหม่อยู่พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นเดี๋ยวชึบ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 อืมอ่าต้องมีนี่ด้วย <laughs> ดูก็มีอีโมจิอยู่ดีทุกคนไม่ไหวเลยชึบโจะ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 โอ้โหเดี๋ยวทุกคนว่าจะเป็นบ้านแบบว่าเป็น slab เลยนะบล็อก slab แล้วกันทุกคนชึบชึบเรื่องบ้านไทยไว้ใจผมหมอเสงฮะงงอะไรอะเฮ้ยมึงสร้างบ้านไม่โอ้โหขอโทษขาขอโทษครับพี่ไม้อย่าด่าผมเลยเดี๋ยวนะ ผมแบบอะไรอะโอ้โหขอโทษพี่ขอโทษพี่เดี๋ยวเอาผมจริงจังละแล้วผมสร้างจริงจังละทุกคนเอาเป็นบ้านพี่อยากได้บ้านยังไงมะโอโอเคพี่โอเคพี่จะไปพี่เลยผมสร้างจริงๆเลยก็ได้จะเป็นเซิร์ฟอพอลโลนะทุกคนใกล้จะเปิดแล้วอย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับเยสอาจจะเจอบ้านสุดพิลึกของผมอันนี้ก็ได้แต่มันสวยนะมีอะไรลงมาข้างล่างนะผมแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะหัว creeper มาจากไหนวะหัว creeper มาจากไหนไม่รู้ทุกคนผมสร้างต่อด้วยเดี๋ยวพี่ไม้ด่าผมไม่สนใจอะไรรอบข้างแล้วเดี๋ยวพี่ไม้ด่าผมไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวนะเอาเป็นไม้นี้แล้วกันมาจากไหนวะเดี๋ยวนะโอ้โหไม่ไหวเลยเดี๋ยวนะผมเอาเป็นบล็อกอันนี้ดีกว่าวะผมว่าจะไม่สนใจมันก็ไม่ได้นะทุกคนมันมาเยอะเกินไหมอ่ะมันมาแบบดูดิอุ้ยขุดไปแล้วมันก็ยังมาอีกอ่ะไม่ไหวเลยนะไอ้ creeper อย่าเพิ่งมาตอนนี้เดี๋ยวโดนด่าหากลัวพี่ไม้ด่าทุกคนกลัวพี่ไม้ด่าชึบชึบชึบเฮ้ย creeper มาจากไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไม่ย้ายบ้านละเดี๋ยวพี่ไม้ด่าผมเอาบ้านนี้นะผมจะเอามันออกไปข้างนอกแล้วกันชึบชึบโอ้โหอุ้ยทำไมโอ้ยมันมันเยอะจังอ่ะโอ้โห โอ้โหแล้วพี่ไม้เขาไปไหนเนี่ยเขาปิดม็อบได้ไหมอะผมไม่มีคำสั่งปิดม็อบอีกทุกคนชึบชึบชึบเฮ้ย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 เอา เอา เอา เดี๋ยว creeper ระเบิดได้ไงวะยังไม่มีคนเลยนี่ว่ะโอ้ยพี่ไม้ด่ากูแน่ชิบหายแล้วทุกคนโอ้ยเขายังจริงจังอยู่เห็นแบบว่าเขาใกล้จะเปิดเซิร์ฟอะไรเงี้ยชิบหายแล้วสร้างให้เขาทันไหมเนี่ยทุกคนเวลาก็เลยแค่ไม่กี่นาทีเองอะชึบเดี๋ยวนะฆ่า creeper ออกไปก่อนละกันชึบไม่ได้วะทุกคนผมต้องสร้างต่ออะไม่ไหวจริงผมต้องสร้างต่อทุกคนไม่งั้นไม่ทันชึบ เดี๋ยว เฮ้ยอุตส่าห์ตั้งใจสร้างใครมันทำอะไรวะเดี๋ยวนะก็ไม่มีนี่หว่ามันมีแต่ creeper อะอะไรเนี่ยโอ้ยสร้างก็สร้างยากโอ้ยผมเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันวะทุกคนเดี๋ยวนะเอ่อเอาเป็นบล็อกหินนี้แล้วกันทำฟาร์มเนี่ยทุกคนโอ้โหมันยากอะว่าไงพี่ไม้ไหนบ้านโอ้มันมี creeper ระเบิดอะพี่จู่ๆม็อบมันก็ spawn มาเต็มเลยอะมันเกมมันผิดพลาดหรือเปล่าพี่เนี่ยมันมี creeper นั่นนั่งโง่ๆระเบิดโอ้โหผมไม่ได้ระเบิดพี่ไม้ผมไม่ได้ระเบิดผมตั้งใจสร้างเลยเว้ยพี่แต่มันแบบว่าไอ้นั่นน่ะมันมันโดนระเบิดอะเดี๋ยวผมสร้างฟาร์มก่อนได้ไหมพี่ได้ไหมพี่ไม้ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งพี่ผมขอสร้างฟาร์มอันเนี้ยเสร็จแน่นอนพี่มึงรู้ไหมว่าไงพี่มึงพูดกับใครอยู่โอ้โหขอโทษครับพี่ไม้ผมรู้ดีพูดกับ ซี อี โอ อันดับหนึ่งของเฟรนคราฟอะโอ้โหผมจะตั้งใจสร้างอยู่พี่ไม้ใจเย็นเด้อเดี๋ยวนะชุบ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 ไม่ได้ทุกคนผมไม่ติดเล่นแล้วผมสร้างจริงจังแล้วกูบอกแล้วกูไม่เล่นโอ้โหโอเคพี่ขอโทษผมขอโทษจริงจังอยู่นี่โอเคพี่โอเคพี่โอ้โหงั้นผมสร้างฟาร์มก่อนนะพี่บ้านผมว่าอีกสักแป๊บนึงแล้วกันทุกคนรอให้มันม็อบมันหายเกิดก่อนได้ไหมพี่เดี๋ยวมาโอเคพี่จะไปจะไปพี่เดี๋ยวผมรีบสร้างให้เสร็จเลยพี่มาปุ๊บผมเสร็จปั๊บแค่นั้นแหละฟาร์มอันเนี้ยโอ้ยทุกคนผมรีบทำให้มันเสร็จว่ะไม่งั้นพี่ไม้ได้ผมเนี่ยอย่าโดนระเบิดนะทุกคนผมสร้างตั้งใจสร้างอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะต้องรีบสร้างไว้ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาโอ้โหเดี๋ยวนะและแกะมันเอออะไรเนี่ยยิ่งหัวร้อนอยู่โอ้ยไปไกลๆไปจะทำก็ทำไม่ทันอยู่แล้วโอ้ยจะกี่โมงกี่ยามไหมเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคนผมต้องทำการแบบว่ามันอย่างงี้ว่ะแล้วก็วางน้ำอืมชึบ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 โหโอเคทุกคนแล้วผมก็ทำงานแบบว่าวางให้มันทุ่มท่วมทั่วๆแล้วกันผมไปดูวิธีมานะนี่ไงนี่ไงโยโย่อุ้ยทำไมแกะมันเยอะจังวะเออผมลืมดูเลยวะแกะโคตรเยอะเดี๋ยวนะฟาร์มแกะอยู่แถวนี้เหรอวะผมขอทุบอันนี้ก่อนแล้วกันทุกคนไม่งั้นไม่ทันชัวร์ผมไม่โฟกัสแกะแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชึบชึบแล้วพี่ไม้เขาทำอะไรวะนะ achievement อะไรอะแกอย่าเพิ่งมาทำอะไรตอนนี้กูจะโดนพี่ไม้ด่าแล้วโอ้โหเห็นเขาบอกเขาจริงจังมากผมไม่เคยเห็นพี่ไม้จริงจังขนาดนี้มาก่อนนะทุกคนรอบสิบล้านปีผมปลูกก่อนเฮ้ยซอมบี้เกิดอะไรตอนเนี้ยฮะมันไม่ใช่ตอนกลางคืนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอะทุกคนผมแบบทีมงานที่แข็งแกร่งไงชึบชึบชึบอุ้ยเร็วรีบสร้างรีบสร้างทุกคนรีบสร้างโอ้โหผมยังไม่ปลูกให้มันครบเลยนะทุกคนผมจะรอให้มันเฮ้ยเดี๋ยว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 ไงโอ้เกือบไปทุกคน โอ้ยเกือบเกือบไปแล้วโอ้ยเสียวอะเสียวทุกคนเสียวเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ อะไรวะเนี่ยแม่งโอ้กูโดนพี่ไม้ได้เลยชิบหายแล้วเอาไงดีทุกคนเอาไงดีเอาไงดีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ซ่อมซ่อมทันไหมซ่อมทันไหมหืมโคตรสวยอะเมื่อกี้ทุกคนทำมันเสร็จอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชิบหายแล้วพี่ไม้มาชิบหายแล้วทุกคนไหนวะโอ้โหพี่นี่ไงแกเสร็จแล้วพี่นี่ไงแต่ตรงนี้ผมกบอีกทีก็ได้มันมันโดนฟ้าอะไรอะมันโดนฟ้าลงโทษอะไอ้ฟิล์มกูไม่ได้ไม่ตลกขอโทษพี่ผมขอโทษจริงๆพี่มันมีใครระเบิดไม่รู้อะขอผมรีบทำให้เสร็จเลยพี่ผมรีบทำให้เสร็จเลยขอโทษพี่ไม้ผมไม่ตั้งใจจริงๆนะเนี่ยได้นะนะผมกำลังรีบปลูกอยู่พี่มึงเนาะอยากออกไหมออกอะไรพี่ให้ผมออกเซิร์ฟหรองึกงักอะอุ้ยไม่พี่ไม่อยากออกโอ้โหผมก็ซ่าอยู่นั่นพี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยโอ้โหพี่ไม้อย่าเอาผมออกเลยผมขอโทษสร้างดีๆโอเคพี่โอเคผมขอแก้ตัวอีกครั้งนึงแล้วกันโอ้พี่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอาผมออกนะพี่ผมขอโอกาสผมรู้ว่ามันจะไม่ทันแล้วไม่เล่นโอเคพี่จะไปจะไปมันพอสวยขึ้นไหมพี่ไม่ให้โอ้พี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึงใกล้จะเสร็จแล้วนี่ไงพี่ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วขออีกนิดนึงพอแล้วไม่เอาพี่ไม่เอาผมขอทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดดีกว่าพี่หมดโอกาสโอ้พี่มาผมขอโทษเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนผมจะโดนเตะออกเฟรนคราฟไหมเนี่ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยให้ผมฮะพี่
ไอ้ฟิล์ม ไอ้ไม้ไปไหนวะ
เห็นเขาบอกไปถูพื้นนะพี่ผมสร้างให้เขาอยู่เดี๋ยวเขาจะไล่ผมออกงึงงักแล้วพี่
ฮะ
เขาจะไล่ผมออกงึงงักพี่บอม
มึงไม่ไอ้ไม้จะไล่มึงออกเหรอ
ใช่เขาจะไล่ผมออกอ่ะเขาบอกอ่ะ
เหี้ย มันพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกจริงจังอะพี่เชี่ยผมสร้างให้เขาแล้วมันมันจู่ๆก็โดนระเบิดอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ยเขาบอกอย่างกูจริงจังเขาบอกอย่างเงี้ยดูดิ
เฮ้ยกูไม่เคยเห็นซีโอกูเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เออผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันพี่โอ้โหคนน่ากลัว
ไอ้เหี้ยมันอาจจะเอามึงออกเฟรนคราฟก็ได้
โอ้อย่าพี่ช่วยผมคุยด้วยดีพี่ช่วยเข้ามาช่วยผมได้ไหมพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูเข้าไปช่วย
แล้วถมดินก็ได้เพื่อมาถมถมดินให้ผมก็ได้โอ้โห
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มกูเข้ามาแล้วไหนอะ
ใช่เหรอ
อยู่หลัง
เนี่ยอ้าวแล้วพี่ไม้เขาหายไปไหนแล้วอะฮะฮะวะพี่มันแกล้งหัว
ฮะ
<laughs> อะไรอะ
โย
<laughs> อะไรคำนี้อ่ะ
สวัสดีครับผมโอเอสเค
The Voice Gamer โอ้เก
ยิ้ม โยิ
นโอ้เมื่อกี้ผมน้ำตาคลอจริงนะพี่โอ้โหอนาคตดับอะเมื่อกี้ละพูดคำว่าออกงึกงักอนาคตผมดับอะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs> เชี่ยโอ้โห
ทำไมวะ โดนซีโอไล่ออกไว้ฟิล์มอุ้ย
เอาเกือบแล้วเกือบร้องไห้เมื่อกี้น้ำตาคลอ
อุ้ยอ่ะอุ้ย
เฮีย
น่าสงสารนะวะไอ้เหี้ยโดนกูแกล้งเฉยฮะโดนกูแกล้ง
ไอ้เหี้ยโอ้โหแต่ปกติไม่มีใครแกล้งผมได้นะเนี่ยโอ้โห
ฮะฮะอะไรนะไม่มีใครแกล้งเลย
ปกติผมไปแกล้งเขา <laughs> ไม่ไหวเลยโอ้โหโดนเอาคืนโอ้โดนแกล้งว่ะทุกคน
เหี้ย เหี้ยแม่ง
ตัวแทนคนทั้งโลกมาแกล้งผมแล้ว <laughs> อะไรคำนี้อ่ะโอ้โหทุกคนผมโดนผมโดนพี่บอมแกล้งทุกคนเอาจริงๆนะผมน้ำตาคลอเลยนะเมื่อกี้นะผมแบบผมที่ผมเห็นผมฮาๆเลยเมื่อกี้นะที่ผมขำเลยผมแกล้งทุกคนผมไม่ได้แบบแบบผมแกล้งทำให้มันเป็นอะไรทุกคนผมน้ำตาคลอจริงว่าแบบโอ้โหเหมือนหมดอนาคตแล้วแบบไม่มีเฟนครับไม่มีอะไรแล้วไม่มีเพื่อนอัดแล้วไม่มีเรียบร้อยโอเคทุกคนปิดคลิปแล้วกันโย่สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปให้นะฮะให้ครับมีการไลค์ก็แชร์ subscribe พี่บอมนะครับพี่ไม้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามผลงานงึกงักนะครับแล้วก็เซิร์ฟอพอลโลใกล้จะเปิดแล้วครับโอเคอย่าลืมนะครับไว้ให้พี่ฟิว
ก็ขอโทษทีที่วันนั้นทำเธอเสียใจ และขอโทษทีที่วันนั้นทำเธอร้องไห้ ฉันคิดถึงเธอตลอด ขอแค่เธอมากอด ขอแค่เธอมากอด ก็บอกว่าผมไม่มีใคร และผมก็จริงใจ จะบอกให้คุณได้รู้ว่าผมคนนี้ไม่เปลี่ยนไป You are love of my life จะมีแค่เธอคนเดียว